ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนการสร้างแผนภาพกล่องต่อนะคะ แผนภาพกล่องของเรานะคะ ทบทวนวิธีการสร้างนะคะ ก็จะมีการหาควอไทล์ทั้ง 3 นะคะ Q1 Q2 Q3 นะคะนักเรียนต้องหาควอไทล์ของข้อมูลก่อนนะคะ ขั้นที่ 2 ก็คือหาค่าต่ำสุด หาค่าสูงสุดนะคะ ขั้นที่ 3 คือสร้างเส้นจำนวน 4 คือลงพิกัดนะคะ เราจะมาลองสร้างดูนะคะทีนี้ ตัวอย่างที่1นะคะคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน 10 คนเป็นดังนี้ 19 14 18 10 20 16 14 12 16 และ 10 คะแนนนะคะ เขาให้เราสร้างแผนภาพกล่องนะคะ ขั้นที่ 1 นักเรียนจะต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อนนะคะ เพื่อหาควอไทล์นะคะ หาค่ามัธยฐานตรงนี้นะคะ เป็น Q2 Q1 และ Q3 นะคะ เราเรียงข้อมูลกันก่อนจากน้อยสุดนะคะก็คือ 10 กับ 10เอามาเขียนเลย 10 10 ต่อไป 12 14 14 16 นะคะ 18 19 20 พอได้แบบนี้แล้วนักเรียนจะเห็นว่ามันเรียงจากน้อยไปมากแล้วต่อไปเรามาหา Q2 ก็คือมัธยฐานนะคะ ตัวที่อยู่ตรงกลาง ตัวที่อยู่ตรงกลางของข้อมูล 10 คนนี้นะคะ ก็คือคนที่ 5 กับคนที่ 6 นะคะ เราก็ไล่ไปลูกคนที่ 5 คือใคร1 2 3 4 5 คนที่ 5 คือ 14 คนที่ 6 คือ 16 นะคะ ได้ 14 กับ 16 คะแนน เรามาหา Q2 นะคะ Q2 คือตำแหน่งมัธยฐานมันมี 2 ตัวนะคะ จับบวกกันหารด้วย 2 ก็จะเป็น 30 ส่วน 2 นะคะคำตอบก็คือ 15 นั่นเอง พอเราได้ Q2 ต่อไปเรามาหา Q1 Q1 หาได้จากข้างหน้านี้ใช่ไหมคะ หาได้จากข้อมูลที่อยู่ข้างหน้านี้ หามัธยฐานของ 10 10 12 14 มัธยฐานก็คือตรงกลางก็คือ 10 กับ 12 ตรงนี้คือ Q1 นะคะ มี 2 ตัวก็จับบวกกันหาร 2ได้เป็น 22 ส่วน 2 ก็คือ 11 นะคะ ต่อไป Q3 หาจากข้างหลังนะคะ หาจากข้อมูลด้านหลังตรงนี้นะคะ 16 18 19 20 หาตัวที่อยู่ตรงกลาง ตัวที่อยู่ตรงกลางคืออะไร 18 กับ 19 นี่คือ Q3 จับบวกกันเลยหารด้วย 2 ได้เป็น 37 ส่วน 2 คำตอบก็คือ 18.5 นะคะ ทีนี้พอนักเรียนได้ Q1 Q2 Q3 มาแล้วนะคะ หาควอไทล์มาได้ทั้ง 3 ตัวแล้ว ต่อไปเรามาทำอะไร หาค่าต่ำสุดสูงสุดนะคะ ค่าต่ำสุดก็คือเราเรียงข้อมูลมาแล้วใช่ไหมคะ ค่าต่ำสุดก็ดูจากตรงนี้เลยลูก ค่าต่ำสุดคือ 10 สูงสุดก็คือ 20 นะคะ ต่ำสุดคือ 10 สูงสุดนะคะก็คือ 20 นะคะ ได้แบบนี้แล้วต่อไปทำอะไรต่อ สร้างเส้นจำนวนนะคะ มีเส้นจำนวนมานะคะ เราจำเป็นต้องเอาข้อมูลนะคะ ตรงนี้ที่เราเรียงเนี่ยมาใส่เส้นจำนวน มันมี 10 ถึง 20 ครูก็เริ่มที่ 9 แล้วกันนะคะ 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ต่อไปเรามาลงจุดนะคะ จุดแรกที่เราต้องลงในการสร้างแผนภาพกล่องตรงนี้คือค่าต่ำสุด ต่ำสุดของเราอยู่ที่ 10 ลงไปที่ 10 จุดหนึ่งตรงนี้นะ นี่จุด ต่อไป Q1 คือเท่าไหร่คะ 11 จุดลงไปตรง 11 นี่ตรงนี้คือ 11 ต่อไป Q2 คือ 15 นะคะ ก็จุดที่ 15 Q3 หาได้ 18.5 อยู่ระหว่าง 18 กับ 19 และค่าสูงสุดคือ 20 พอเราได้แล้วนะเนี่ยก็ลากเส้นให้มันเป็นกล่องนะคะลากมาปึ๊บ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 นะคะ ก็ได้กล่องของเราแล้วแบบนี้ พอเราได้กล่องแบบนี้แล้วนะคะ ก็เสร็จสำหรับการสร้างแผนภาพกล่อง ต่อไปเราจะมาตีความหมายของการสร้างแผนภาพกล่องที่ได้นี้นะคะ จากแผนภาพกล่องเมื่อกี้นะคะ เรามาดูนะคะ เวลาการตีความนะคะ ถ้าเราเรียนเห็นจุดแรกตัวนี้ก็คือ 10 เนาะ 10 คือค่าต่ำสุด 11 ตัวนี้คือ Q1 ใช่ไหมคะ ทบทวนนิดนึง 10 จุดแรกคือค่าต่ำสุด จุดต่อมาคือ Q1 นะคะ Q1 คือ 11 เราระบุ 11 ตรงนี้นะคะ เป็น Q1 เลยนะคะ ต่อไปจุดต่อไปนะคะ 15 คือ Q2 จุดต่อไปคือ 18.5 นะคะ ตรงนี้เป็น 18.5 นะ คือ Q3 และจุดสุดท้ายคือค่าสูงสุดนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อสอบนะคะ จงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ถามว่า คะแนนต่ำสุดของนักเรียนเท่ากับเท่าไหร่ ถ้านักเรียนดูจากกราฟดูจากแผนภาพกล่องนะคะ คะแนนต่ำสุดก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ คือ 10 คะแนนนะคะ 10 คะแนน เราก็เติม 10 คะแนนลงไปเลยนะคะ ต่อไปเขาถามอะไรลูก นักเรียนทำได้ต่ำกว่า 15 คะแนนมีกี่คน 15 คะแนนนะคะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่าแผนภาพกล่องของเราเนี่ย เวลาเราแบ่งส่วนออกมาเป็น 4 ส่วนนะคะ มันจะแบ่งส่วนออกมาเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน คือ 25% เท่าๆกันหมดเลยนะคะ จาก 100% นะคะ เมื่อแบ่งออกมาเป็น 4 ส่วนก็จะได้ 25% ทีนี้เราก็มาดูว่า 15 คะแนนของเราเนี่ยนะคะ มีจำนวนกี่คน เราก็มาดู 15 คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ต่ำกว่า 15 คะแนนเนี่ยนะคะ มันก็จะรวมตั้งแต่ตรงนี้ลงไปเรื่อยๆ จนถึงคะแนนต่ำสุดใช่ไหมคะ แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ของเรานะคะ ก็จะตั้งแต่ 5% กับ 25% นักเรียนก็จับเอาเปอร์เซ็นต์มารวมกันนะคะเป็น 50% ทีนี้ 50% ของจำนวนคนทั้งหมด 10 คน 50% ก็คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ครึ่งหนึ่งมันก็คือ 5 คนนั่นเองนะคะ เพราะว่าต่ำกว่า 15 มันมี 50% นะคะ ต่อไปพิสัยของคะแนนสอบ ลืมหรือยังรู้พิสัยคืออะไรคะ พิสัยก็คือ ค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดนะคะ ค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุด ทีนี้ถ้ามันเอาค่าสูงสุดของเราคือเท่าไหร่นะ คือ 20 นะคะ 20 ลบด้วย 10 นะคะคำตอบก็คือ 10 คะแนนนะคะ 10 คะแนน ต่อไปคำถามสุดท้ายมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้คือเท่าไหร่ มัธยฐานนะคะ คือข้อมูลที่อยู่ตรงกลางคือ Q2 Q2 ก็คือ 15 นะคะ นักเรียนก็ตอบ 15 ไปเลยเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือตัวอย่างของข้อสอบนะคะ วิธีการตีความแผนภาพกล่องนะคะ เราก็จะต้องรู้กันก่อนนะคะว่าพอเราเห็นแผนภาพกล่องมันเรียนต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือค่าต่ำสุดสูงสุด อะไรคือควอไทล์ทั้ง 3 นะคะ เราก็จะสามารถที่จะหาคำตอบได้นะคะ ถ้าเขาถามจำนวนคนเหมือนอย่างข้อที่ 2 นะคะ เหมือนอย่างข้อที่ 2 ถามจำนวนคนนักเรียนจะต้องเอาเปอร์เซ็นต์มาพิจารณาเทียบกับจำนวนคนทั้งหมดนะคะอันนี้ก็คือจบแล้วนะคะสำหรับเรื่องแผนภาพกล่องของเรานะคะ ลักษณะของข้อสอบก็จะเป็นออกถึงเรื่องนี้นะคะ ออกการตีความนะคะ การหาควอไทล์นะคะ ข้อสอบ ก็เดี๋ยวคุณครูจะออกข้อสอบแล้วก็จะติวข้อสอบในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ